สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยกับผมวันนี้กับผม Story Animation อีกแล้ว วันนี้พวกเรามาอยู่กับเกม เกมอะไรวะ เกม Stardew Valley นะครับผม เออจาก part ที่แล้วที่ผมได้รู้ว่าเสียงมันโคตรเบาเลย เพราะฉะนั้นผมก็จะมาปรับเสียงใหม่ สิ่งหนึ่งที่ผมไม่เข้าใจก็คือทำไมเสียงมันไม่มีวะ เนี่ย เสียงมันไม่มี มันเกิดอะไรขึ้นน่ะ save ก่อน ทำไมเสียงไม่มีอ่ะท่านผู้ชม เนี่ยทุกอย่าง เอ้ย นี่บอกวะ โอ้ ไม่น่าใช่ โอ้ ไม่น่าใช่ เนี่ย เสียงมันไม่มีเว้ยท่านผู้ชม ทำไงดี เสียงไม่มี ช่างมัน เออ ช่างมันเถอะ <laughs> ช่างมัน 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 เฮ้ย จริงด้วย วันนี้ผมจะมาขุดแร่นี่หว่า ซึ่ง เออ ยังไม่ขุดแร่วันนี้นะ วันนี้ผมก็จะมาซื้อไอ้นั่นอะ ไม่ใช่ดิ จะมาอะไรสร้างอาคารฟาร์มก็คือ วันนี้ผมจะมาซื้อ ภารกิจของวันนี้ก็คือเราจะมาทำไอ้นี่กัน ยุ้งฉาง ซึ่งใช้ copper bar clay stone ซึ่ง clay เนี่ยผมก็ อืม ไม่รู้ว่าจะหาที่ไหนดีเว้ย ผมก็เลยคิดว่า อืม ไปซื้อเลยดีไหมวะ มันมีคนขาย clay ป่ะวะ ไม่รู้เว้ย อืม แต่ว่า clay มัน craft ได้ปุ๊วะ หรือว่าจะต้องตกปลาเอาวะ คือแต่สิ่งหนึ่งที่ผมไม่ชอบก็คือเสียงมันไม่มีอ่ะ มันไม่มีเสียง มันก็จะมีแต่เสียงของผมอย่างเดียว ซึ่งมันก็ไม่ค่อยดี เสียงดังไปก็ไม่ดี อืม ต้องหาวิธีแก้ จริงด้วย ไม่ใส่เพลงประกอบก็ได้นี่หว่า ถ้าใส่เพลงประกอบมันก็ ใช้เวลาตัดต่อนานอีก ขี้เกียจตัดต่อ เออ ทำไงดี โอ้ย ของเต็ม ทิ้งนี่ไปใส่นี่มา เอ้ย เสียงมันไม่ดังอ่ะ รอแป๊บนะ จัดการก่อน <coughs> ไปแก้มาแล้วเว้ยท่านผู้ชม แต่คำตอบก็คือที่ได้ก็คือ ก็ยังเป็นเหมือนเดิม <laughs> ผมแก้ไม่ได้วะ ทำไมวะ ทำไมถึงแก้ไม่ได้วะ ผมก็ไปดูมา ผมก็เห็นว่ามันก็ ผมก็ทำตามแล้วมันก็แก้ไม่ได้วะ เดี๋ยวคราวหน้าผมไปลองทำใหม่แล้วกัน ถ้าหากแก้ไม่ได้ก็แย่ แย่แน่ๆ คลิปนี้มันจะมีการบ่นเยอะๆเลยไงวะ อ่ะ ช่างมันเถอะ ไป กลับบ้านกันก่อนดีกว่า จะใส่เพลงประกอบแทนก็ได้ <laughs> รอแป๊บนะโอเคกลับมาแล้ว <coughs> เออ กลับบ้านดีกว่าเว้ยเฮ้ย ไม่มีเสียงเพลงแล้วมันดูเหงาเหงาจังเลยวะ ช่างมันเถอะ <laughs> เฮ้ยจริงด้วยผมไปก๊อปเสียงเป็น Stardew Valley มาก็ได้นี่ว่าอืม อืมฉลาดเกมโกง <laughs> Copper มีอยู่สิบ เอานี่เก็บไว้ก่อน เอาปลาไปขายด้วย ขายดิ ขายเลย แล้วก็ทำฟาร์ม เฮ้ยลืมไปต้องเอานี่ลงก่อน นี่ แล้วก็ทำฟาร์ม หว่านลงไปเลยตรี หว่าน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 ให้หมดอ้าวหมดแล้ว หมดจริงๆว่ะ <laughs> หว่านได้ทุเรศมากเลย ไปรดน้ำต่อ เสร็จ <coughs> ทำไมทุเรศจังว่าฟาร์มเนี่ย อืมเจ็ดโมงแล้ว ไม่มีอะไรทำเว้ย ทำอะไรดีทำอะไรดีทำอะไรดี ไอเนี่ยไม่รู้ว่าเอาไปทำอะไรเพราะฉะนั้นผมจะเอาไปขายเลยดีกว่า เฮ้ยอันนี้อันนี้เอาไปเอานี่ไปทำฟาร์มได้ ไปอันนี้เก็บไว้ เอาอันนี้มาทำฟาร์ม อันนี้คือมันจะสุ่มเมล็ดให้เราว่าเราจะได้เมล็ดอะไรซึ่งส่วนใหญ่ที่เมล็ดจะได้ก็คือ ต้นหอม <laughs> เหมือนกันหมดเลย บางทีก็โชคดีหน่อยก็ได้ต้นอื่นมา อันนี้ผมได้แต่ต้นหอมนี่แหละ อืมไม่มีจดหมาย ดูซิว่าพรุ่งนี้มีอะไร เฮ้ยผมลืมให้อาหาร เอ้ย <laughs> ให้อาหารใครวะ <laughs> ผมผมลืมไปผมยังไม่มีหมานี่วะเอ้าเมื่อกี้ยังเห็นสว่างอยู่เลยทำไมมันมืดเลยวะ ช่างมันเถอะไหนผมดูทรัพยากร พรุ่งนี้สิ เออพรุ่งนี้มีนั่นนี่วะ มีใบไม้ร่วง นอนเลยไหมนอนเลยดีกว่ามืดแล้ว เอื้อ <coughs> ได้ตังค์มาเท่าไหร่เอ่ย สี่ร้อยสามสิบบาทอืมถือว่าใช้ได้อยู่นะไป วันนี้พวกเราจะไปทำอะไรวะ อืมอ๋อใช่พรุ่งนี้ไป <laughs> วันนี้เราจะมาทำเออเข้าทำกันนี่หว่า <coughs> เจ็บคอเว้ย อืมฮึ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  ฮึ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  ฮึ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  ตัดไปตอนตัดไปตอนเจอถ้ำเลยดีกว่าโอเคมาถึงถ้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็จะเจอถ้ำได้ก็ <laughs> ก็จะมาหาถ้ำได้นี่ก็นานนะเว้ย ไหนดูซิเรา ลงลิฟต์ชั้นห้าได้ยัง อ๋อ ยังลงลิฟต์ไม่ได้ เพราะว่าเรายังลงลิฟต์ไม่ถึงชั้นห้า เอ๊ะ ตีดิ นี่ไง อุ๊ย เจอเลย ลง นี่ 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 อืม ขุด copper copper นี่สำคัญเลยของดี เอ้ย ติด นี่ ขุด อุ๊ย เจอหิน เจอไข่ไดโนเสาร์ <laughs> เจอไข่ไดโนเสาร์แล้วกัน เอ้ย ตี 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 ไม่เจอ <coughs> ไม่เจอทางลงว่ะ ผมไม่อยากเสีย stamina เยอะเว้ย ต้องเอา stamina ไปลงชั้นห้า อิ ลำบากมากเว้ย ตี ทุบ แหลก แหลกไปเพราะ ไม่มีว่ะ ทำไมไม่เจอวะ อืม ขุดไปเรื่อยๆแล้วกัน เจอแล้ว อ้าว กว่าจะเจอ ขุด ขุด โอ้โห ตรงนี้เรียงกันเลย ฟาด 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 สลาม ตามมาฟัน ปัด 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 อุ๊ย โดน อุ๊ย อุ๊ย โดนสลาม อือ ปัด ปัด แตก โอ้ย ติดหิน นี่ ขุด ขุด นี่ copper ขุดมา เยอะๆ เก็บไว้เยอะๆ copper นี่ของดีเลย เก็บ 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 ตรงนี้อะไร copper ขุด ขุด copper มา ขุด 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 copper มาก็ต้องเอาหินด้วย เพราะว่ายังไงซะ เราจะต้องไปทำไอ้นั่นที่เตาเผา ซึ่งเรายังไม่ได้ทำเลย ขุด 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 เจาะ ขุด ตรงนี้ขุด ขุด ขุด ไว้ stamina หมด อุ๊ย แต่ทางลงตรงนี้ stamina หมดแล้วท่านผู้ชม stamina หมด ต้องหาทางลงโดยที่ไม่ต้องขุด มีป่าวะ ไว้ สลาม ไปดีกว่า เฮ้ย ผมทำระเบิดได้ป่าวะ มีระเบิดให้ทำปะ ไม่มีเว้ย รู้สึกว่าตอนนี้ยังทำระเบิดไม่ได้ ไปทางหลังแล้วกันนะ ไปดีกว่า ไป ไป ไปไหนวะ เออ ออกจากเหมือง <coughs> <coughs> ไปกลับบ้านดีกว่า ตัดไปตอนถึงบ้านเลยแล้วกัน โอเค มาถึงบ้านเรียบร้อย <laughs> มากว่าจะมาถึงก็บ่ายสามเลย เก็บของ เก็บของ นี่ เอา copper มาทำไอ้นั่นก่อนดีกว่า copper มาทำอะไรวะ เออใช่ copper มาทำนี่เตาเผาครับเลย จริงๆ ได้ copper เอ้ย ได้ flint ได้เลยวะ เฮ้ย เตาเผามันเรียกว่าอะไรวะ ไอ้ วางผิด ไม่ ฉันวางผิด ฉันไม่ได้จะวางตรงนี้ ช่างมันเถอะ <laughs> ขี้เกียจแล้ว ต้อง ต้องใส่ถ่านลงไปก่อนใช่ไหม แล้วมันใส่ไงวะ ใส่ดิ ใส่ถ่านดิ เออ เผาเลยได้ป่ะ เออ เผาเลยดีกว่า เก็บ เก็บ ไม่มีของขายวะ เอานี้ไปกินแล้วกัน <laughs> รดน้ำหมดแล้วใช่ไหม โอเค แล้วก็เวลาเหลือก็ตกปลา เฮ้ย ตกปลาไม่ได้นี่หว่า stamina หมด อืม ไม่มีอะไรทำวะ stamina หมดอะ ทำไมช่วงนี้ stamina หมดเร็วจังวะ แล้วยังได้เอาของมาเผาให้หมดเลยดีกว่า เฮ้ย ผมเผาได้ปะวะ ไม่ได้ ต้องใช้นั่น ต้องใช้ copper ห้าอัน สี่โมงร้านปิดนี่หว่า เฮ้ย ก็จะเอาไอ้นั่นไปทำไอ้นั่นสักหน่อย สี่โมงร้านปิด ไหนดูซิพรุ่งนี้มีอะไรบ้างเอ่ย อืม พรุ่งนี้มี อ๋อ พรุ่งนี้ไอ้นั่นตกอีกแล้ว นี่อะไรอ่ะ สวัสดี ฉันเป็นราชินีแห่งอาหาร วันนี้ฉันจะมาสอนปรุงอาหารเมนูใหม่จากตำ ตำราลับของฉัน ขอเชิญพบกับเมนูสัปดาห์นี้ ตำราลับเหรอ แล้วจะมาบอกทำไมวะ ผัดผัก วิธียอดเยี่ยม วิธีที่ยอดเยี่ยมที่สุดในการทำอาหารจานผักเหรอ นั่นเหรอ การผัดไงล่ะ เอาผักลงไปผัดในน้ำมันงาเล็กน้อยและอย่าลืมใช้ขิงกับกระเทียมสด ทีนี้ก็สูดหายใจลึกๆ โอ้ มันเยี่ยมไปเลยอ่ะ พอเรียนรู้การปรุงแล้ว โอ้โห เรียนรู้แค่นี้เองเหรอ ไหน มีอีกไหม ไม่มีแล้ว อาหารรายการราศีวันนี้วิญญาณมีลมขันที่ดี ใช่ว่าคุณจะมีโชคเพิ่มขึ้นเล็กน้อย อะไรวะ มันดูดวงมั่วปะเนี่ย สภาพอากาศพวกนี้ก็มีแค่เนี้ย มีเมย์ <laughs> มีแค่ <laughs> มี มีเมย์ ไปเก็บของดีกว่า เก็บของแล้วนอนเลยปะวะ อ่า เก็บของแล้วนอนเลยก็แปลกแล้ว มา มานอนอะไรตอนสี่โมงวะ แต่ทำไมใช้ไม่น่าช่วงนี้มันหมดเร็วจังวะ ยิงได้เก็บเอาของสำคัญออก เอาของสำคัญมาก่อน เฮ้ย ผมกำหัวโทรศัพท์ก่อนดีกว่า นี่ เอาไม้เก็บไป ของสำคัญก็คือนี่กับนี่ นี่ด้วย มีหัวประกาศอยู่นี่หว่า เอากับเพิ่ม energy ป่าวะ เพิ่ม energy เป็นสี่สิบเลย อุ้ย คุ้มค่า กินดีกว่า อืม ใช้ได้อยู่นะ ไป ไปตกปลาดีกว่า มิสเตอร์มาแค่นี้ก็ตกปลาได้ ไป ตกปลากัน แถวบ้านเราก็มีที่ตกปลา เพราะฉะนั้นไม่ตกปลากัน อืม ใครวะ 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 ไม่รู้จักเว้ย อ๋อ คุณหมอนี่เอง <laughs> ไม่รู้จักได้ไงวะคุณหมอ อันนี้อะไรจะส่งสินค้า อันนี้ไม่รู้มันคืออะไรอะ เออ อันนี้ต้องไปให้ถึงห้าชั้นอยู่แล้ว สร้างหุ่นไลกาก็น่าจะสร้างได้ สร้างยุ้งฉางนี่ นานหน่อย กันเธอที่พิพิธภัณฑ์เหรอ เออ เดี๋ยวค่อยไปเยี่ยม อือฮึ นี่ไงที่ตกปลา แถวนี้มีปลา เพราะฉะนั้นฉันจะตก ตกผิดด้านแล้ว นี่แม็กเลย เป็นไง สุดยอดปะ อืมฮึฮึ นี่ได้แล้ว ไม่นะ ได้ตัวอะไรมาวะเนี่ย เดี๋ยวต้องเอานี่เก็บก่อน เราต้องเอาไปทิ้งนี่ไม่ใช่เก็บ ดูสิ ดูสิ stamina หมดอีกแล้วเนี่ย ได้แล้ว ว้าย กดไม่โดน เฮ้ย เสีย stamina ฟรีเลยเว้ย อืม อืม วันนี้วันเสาร์ที่เจ็ด ต่อไปวัน วันอะไรวะ ต่อไปวันจันทร์ที่แปดสินะ อัดไปสิบสี่นาทีแล้ว เร็วสิ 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 ปลากินมั้งดิ ได้แล้ว ขยะ ไม่ต้องเอามาให้ฉันเลย ออกไป ตกปลาให้ได้ตัวหนึ่งแล้วจะเลิกดีกว่า stamina ใกล้หมดแล้วด้วย โอเคมา เรา เออ เราอะไรวะ เราตกปลาได้ตัวหนึ่งแหละ กลับบ้านกันดีกว่า ตอนนี้มันก็มืดแล้วด้วย <laughs> มืดในชีวิตจริง โอเคมา เมื่อกี้พูดว่าอะไรลืม เออ ตกปลาได้หนึ่งตัว ใช่ใช่ใช่ รู้ไหมว่าทำไมผมต้องตัดไปมา ตัดไปมา เพราะว่าผม เพราะว่ามันมีคนมารบกวนด้วย ผมเลยต้องตัดไปมา ตัดไปมาแบบนี้แหละ ไปนอนกันดีกว่า นอนดีกว่า นอน รอแป๊บหนึ่งกำลังคำนวณเงินอยู่ อู้ ได้เลเวลการขุดเหมืองด้วย เยี่ยมเลย ดูซิได้อะไรมา ได้ตังค์มันร้อยสิบห้าบาท ก็ถือว่าใช้ได้อยู่ ไปวันที่แปดแล้วเว้ย วันที่แปดมีอะไรไหมวะนะ เฮ้ย ออกไม่ได้ ไม่มีจดหมายมา เยี่ยม นี่โตมาแล้ว เก็บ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  เก็บเก็บเก็บไปขายดีกว่า ขายให้หมดเลย ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ สำหรับใครที่อยากดูตอนหน้าก็คอมเมนต์มาแล้วกันส่วนวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ